มื้อนี้เฮาก็จะมากินบักเขียบกันนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสุกหรือบ่สุก ร่างกายตอนนี้ต้องการความหวานแฮง เมื่อยเมื่อยชีวิต หากันเด้อ คันตาตี้ๆ นี่สุกแท้ เบิ่งบักเขียบเต็มต้นอยู่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเอามันได้น้อ เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ กันนะ แฮ่ ตาตี้ๆ เนาะ โอ้ย อันนี้ตาตี้แล้ว แต่ยังบ่สุก อุ้ย เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้กินบักเขียบ โอ้ย อยู่ใต้ทุ่งนาพุ้นน่ะ อุ้ย อันนี้ใกล้สุกแล้ว เฮาต้องไปบ่มพี่น้อง เอ้า เฮาก็จะเอาบักเขียบไปบ่ม มาถ้าเบิ่งกันว่าเฮาสิได้กินในอีกจักมื้อ เมื่อกี้เฮาย่างมา เฮาพ้อหน่วยสุกพอดี เฮามาซิมกันเลยว่ามันสิหวานขนาดไหน บักเขียบบ้าน มันแซ่บมากเลยพุ้นน่ะ หวานจ้วย บักเขียบหรือบักน้อยนานั่นเองนะคะ